สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะและผู้ปกครองทุกคนค่ะเช่นเดิมนะคะมาเจอกับครูพี่แอมในวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะและสำหรับเรื่องที่นักเรียนจะได้เรียนกันในวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการแยกสารผสมค่ะซึ่งการแยกสารผสมก็จะมีหลายวิธีการด้วยกันนะคะดังนั้นครูพี่แอมก็จะพยายามลงรายละเอียดเป็นหัวข้อเพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะสามารถที่จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะและสำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะมาเรียนกันก็จะเป็นเรื่องของการหยิบออกและการร่อนค่ะพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมกันแล้วไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะ โดยจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะข้อที่ 1 ค่ะเพื่อให้นักเรียนนะคะสามารถอธิบายและเปรียบเทียบการแยกสารผสมโดยวิธีการหยิบออกและการร่อนได้ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถระบุวิธีการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันที่เกี่ยวข้องกับการแยกสารได้ และข้อที่ 3 ค่ะนักเรียนมีความใฝ่เรียนรู้และตั้งใจในการทำกิจกรรมค่ะก่อนอื่นนะคะครูพี่แอมก็ขอตั้งคำถามกับเด็กๆว่านักเรียนนะคะมีวิธีการแยกสารผสมในชีวิตประจำวันได้หรือไม่ และแยกสารผสมเหล่านั้นโดยวิธีการใดค่ะ เอาละค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะครูพี่แอมคิดว่าเราน่าจะติดคำว่าสารผสมดังนั้นครูพี่แอมจะลงรายละเอียดในเรื่องของสารและสารผสมให้เราก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สำหรับสารนะคะหรือว่า substance ค่ะก็คือสสารนะคะ ที่นักวิทยาศาสตร์มีการศึกษาค้นคว้าจนทราบสมบัติและองค์ประกอบที่แน่นอนค่ะโดยในที่นี้นะคะสสารสามารถที่จะแบ่งออกเป็น ตามลักษณะของเนื้อสารนะคะแบ่งได้ออกเป็น2ประเภทด้วยกันนั่นก็คือสารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสมทีนี้เรามาดูความแตกต่างกันค่ะเด็กๆว่าสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสมมีความแตกต่างกันอย่างไร สารเนื้อเดียวนะคะก็คือสารที่เรามองเห็นเป็นเนื้อเดียวและถ้าเราตรวจสอบคุณสมบัติแล้วเราก็จะพบว่าสมบัติของสารก็จะเหมือนกันทุกส่วนอาจจะมีองค์ประกอบเดียวหรือหลายองค์ประกอบนะคะมารวมกันอยู่ก็ได้ซึ่งในที่นี้สารเนื้อเดียวก็จะถูกแบ่งออกเป็นสารบริสุทธิ์และสารละลายจ้ะ สำหรับสารบริสุทธิ์นะคะก็จะเป็นสารที่มีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียวได้แก่ธาตุและสารประกอบต่างๆเช่นธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสหรือว่าธาตุออกซิเจนนะคะพวกนี้จัดเป็นสารบริสุทธิ์เนื่องจากเกิดจากองค์ประกอบของสารเพียงแค่ชนิดเดียวค่ะ ถัดมาสำหรับสารละลายนะคะก็คือเป็นของผสม ที่เรามองเห็นเป็นลักษณะเนื้อเดียวกันค่ะโดยมีอัตราส่วนโดยมวลของสารที่เป็นองค์ประกอบไม่คงที่ซึ่งในส่วนของสารละลายมักจะประกอบไปด้วยตัวทำละลายและตัวละลายนั่นเองค่ะ ถัดมาเรามาดูกันที่สารเนื้อผสมกันบ้าง สำหรับสารเนื้อผสมนะคะ ก็จะเป็นสารที่มีองค์ประกอบมากกว่า1ส่วนค่ะ โดยเป็นสารที่มองเห็นไม่เป็นเนื้อเดียว หรือองค์ประกอบเดียว ซึ่งเราสามารถเห็นเป็น2องค์ประกอบขึ้นไปนั่นเองค่ะ ได้แก่สารเนื้อผสม สารผสม สารแขวนลอย หรือว่าพวกของคอลลอยด์นั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ เช่น น้ำอบนะคะ หรือว่าน้ำโคลน ตรงนี้จะเป็นสารพวกของสารแขวนลอย แล้วก็สารคอลลอยด์นะคะ ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มของสารเนื้อผสม เมื่อเราวางน้ำโคลนทิ้งไว้ เราก็จะพบว่าน้ำโคลนก็จะเกิดการตกตะกอนใช่ไหมคะ อนุภาคที่มีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากกว่า ก็จะตกลงไปอยู่บริเวณด้านล่าง ซึ่งก็จะเกิดการแยกส่วนกันอย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ เราจะเรียกลักษณะนี้ว่าสารเนื้อผสมนั่นเอง ทีนี้เด็กๆพอจะเข้าใจแล้วนะคะว่าความหมายของสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสมมีความแตกต่างกันอย่างไร ดังนั้นในวันนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการแยกสารเนื้อผสมนะคะ โดยวิธีการหยิบออกและการร่อนว่ามีความแตกต่างอย่างไร และเหมาะกับการแยกสารนะคะ ประเภทใดและสถานะใดนั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนะคะ คลิปวิดีโอต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของนิทานนะคะ หรือว่าบทบาทสมมุติที่เกี่ยวข้องกับการทำขนมครกนะคะ ว่ามีวิธีการทำอย่างไร ซึ่งจะนำวิธีการของการหยิบออกและก็การร่อนเนี่ยมาใช้ในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ เชิญไปดูคลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ไม่จบนะคะ ไม่จบ นะคะ เดี๋ยวเด็กๆคะ ในส่วนของวิธีการนะคะ เด็กๆดูจากคลิปไปก่อนนะคะ นะคะสำหรับวิธีการทำขนมครกนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับการหยิบออกแล้วก็การร่อนนะคะ เห็นไหมเมื่อกี้ก่อนที่จะเริ่มวิธีการนะคะ แม่ไก่สีแดงก็บอกว่าวิธีการในการทำจะต้องตำข้าวเจ้าก่อนนะ ใช่ไหมคะ ก่อนการตำก็จะต้องเลือกสิ่งแปลกปลอมเอามาตำแล้วก็เอามาโม่ใช่ไหมคะ ตามลำดับขั้นตอน ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับการร่อนแล้วก็การหยิบออกนั่นเองค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวิธีการหยิบออกนะคะ เหมาะกับสารประเภทใด สำหรับการหยิบออกนะคะ ก็คือเป็นวิธีการแยกสารผสมที่ง่ายที่สุดค่ะ ซึ่งแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมอยู่กับของแข็งที่มีขนาดและมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ โดยวิธีการแยกสารด้วยการหยิบออกนะคะ ก็คือเราจะใช้มือของเรานี่เองค่ะ ในการหยิบออกหรือว่าในการเขี่ยออก หรืออาจจะใช้อุปกรณ์อื่นๆในการหยิบออกก็ได้นะคะ ตามรูปภาพด้านขวามือเลยค่ะ นะคะ อย่างเช่นการแยกเมล็ดถั่วนะคะ โดยมีสิ่งแปลกปลอมเนี่ยปนเปื้อนอยู่ด้วยนะคะ เราก็สามารถใช้วิธีการหยิบออกได้ หากสิ่งของทั้งสองสิ่งนะคะ ที่อยู่รวมกันมันมีขนาดใหญ่มากพอ เราสามารถที่จะใช้สายตาของเราในการประเมินแล้วก็หยิบออกมาได้นั่นเองค่ะหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะแยกเมล็ดถั่วแดงและเมล็ดถั่วดำออกจากกันได้นะคะ โดยตัวอย่างวิธีการแยกสารโดยการหยิบออกนะคะ ก็คือการแยกกรวดออกจากเมล็ดข้าวสารนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ วิธีการที่2ค่ะ ก็คือการร่อน การร่อนจะเป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งนะคะ เกิดจากของแข็งที่มีขนาดต่างกันผสมกันอยู่ ซึ่งเราต้องการแยกออกจากกัน แต่ของแข็งที่ผสมกันอยู่เนี่ยบังเอิญว่ามันมีขนาดไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นนะคะ เรา บางครั้งเนี่ยเราก็เลยไม่สามารถที่จะใช้มือหยิบออกจากกันได้ เราก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นการร่อนแทน โดยการร่อนนะคะก็คือการใส่สารผสมลงในอุปกรณ์ที่มีรูพรุนค่ะ เช่น ตะแกรง กระชอน แล้วจากนั้นเนี่ยเราทำการใส่อุปกรณ์ที่มีสารผสมอยู่ จะทำให้สารที่มีอนุภาคขนาดใหญ่กว่ารูของอุปกรณ์ ค้างอยู่บนตะแกรง และสารที่มีอนุภาคขนาดเล็กกว่ารูของอุปกรณ์ก็สามารถที่จะลอดผ่านรูแยกออกจากกันได้นั่นเองนะคะ วิธีการข้างต้นดังรูปภาพด้านซ้ายมือเลยค่ะ ซึ่งจากลักษณะดังกล่าวนะคะ การแยกโดยวิธีการร่อนนะคะ เช่น การร่อนเมล็ดข้าวเปลือกนะคะ หรือว่าการร่อนแป้งเพื่อใช้ทำขนมนั่นเองค่ะเอาละค่ะ เด็กๆพอที่จะแยกนะคะ วิธีการแยกสารโดยการหยิบออกและก็การร่อนได้แล้วใช่ไหมคะ การหยิบออกเราสามารถที่จะใช้มือของเรานะคะ ในการที่จะหยิบวัตถุทั้งสองชนิดนะคะ ออกจากกันได้ ซึ่งวัตถุนั้นนะคะ ก็จะต้องมีขนาดที่แตกต่างกัน และเราสามารถใช้สายตาของเราเนี่ยในการประเมินเพื่อที่จะหยิบออกจากกันได้ แต่สำหรับการร่อนค่ะ การร่อนในที่นี้นะคะ เราก็จะต้องใช้อุปกรณ์เข้าช่วย เช่นตะแกรงหรือว่ากระชอนนั่นเองค่ะ โดยใส่สารผสมลงไปในตะแกรงหรือกระชอน จากนั้นทำการใส่อุปกรณ์นั่นเอง เราจะพบว่า สารที่มีอนุภาคขนาดใหญ่ก็จะติดอยู่บริเวณส่วนของตะแกรงหรือว่ากระชอน ส่วนสารที่มีขนาดเล็กก็สามารถที่จะผ่านลงมาได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นวิธีการข้างต้นนะคะ เหมาะสำหรับการแยกสารผสมนะคะ ซึ่งประกอบด้วยของแข็งผสมกับของแข็งนั่นเองค่ะ จากลักษณะดังกล่าวนะคะ เด็กๆพอจะทำกันได้นะ ดังนั้นนะคะสำหรับวันนี้ครูพี่แอมก็ขอจบวิธีการแยกสารเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ